สวัสดีค่ะ ป .ห้า วิชาสังคม หน่วยที่สอง เราจะมาเรียนเรื่องแรกก็คือเรื่องของสิทธิเด็ก เรามาดู เรามาแบ่งครึ่งความหมายของมันก่อนนะคะ อ่ะ เป็นสิทธิที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยพึงจะได้ แต่มันจะมีรายละเอียดอยู่สไลด์ถัดไป ก็คือสิทธิเด็กนะคะ เด็กมันเป็นสิทธิที่เด็กคนหนึ่งควรจะได้ ซึ่งเด็กคนนั้นจะต้องมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แป๊บ เด็กคนนั้นจะต้องมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็คือเป็นเด็กที่ยังไม่ได้บรรลุบรรลุนิติภาวะ เริ่มคุ้มครองเด็กคนหนึ่งตั้งแต่แม่ของเด็กคนนั้นท้องเขาขึ้นมา ก็คือว่าพอมีครรภ์ปุ๊บเด็กที่อยู่ในครรภ์ก็คือได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเลย ในส่วนของสิทธิเด็กเนี่ยต้องมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โดยมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเด็กคนนั้นมันจะมีกรณีที่เด็กหนึ่งเด็กเนี่ยแต่งงานก่อนอายุ สิบแปด ปี แต่งงาน ถามว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแต่งงานได้ยังไง แต่งได้ ครูไม่ได้แนะนำให้หนูไปแต่งงานนะลูก คือแค่จะบอกว่าแต่งได้ ถ้าน้องแต่งงานก่อนอายุ สิบแปด ก่อน สิบแปด ปี จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองของน้องเป็นใคร เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่า เป็นตาเป็นตาย เป็นยายก็แล้วแต่ ถ้าน้องจะแต่งงานก่อนอายุ สิบแปด ปี ทำได้เมื่อผู้ปกครองอนุญาต แล้วหลังจากที่น้องแต่งงาน จะนับว่าน้องบรรลุนิติภาวะแล้ว ต่อให้น้องแต่งงานตอนอายุ สิบสี่ สมมติ ถ้าน้องแต่งงานแล้ว จดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้ปกครองยินยอมแล้ว แสดงว่าน้องเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว ไม่ได้รับการคุ้มครองในส่วนของสิทธิเด็กแล้ว เข้าใจไหม แต่ถ้าน้องไม่แต่งงานที ไปจนถึงอายุ สิบแปด ก็คือยังได้รับการคุ้มครองอยู่ แต่ถ้าแต่งงานแล้วไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ที่ผู้ปกครองยอมรับก่อน สิบแปด เนี่ย ถือว่าน้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว น้องบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย เขาบอกว่าไม่รวมผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส อันชอบธรรมหมายถึงผู้ปกครองอนุญาต จำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะแต่งงานเนี่ย เราจะต้องแต่งหลังอายุ สิบแปด <laughs> ไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์หรือว่าได้รับการคุ้มครองในส่วนที่เป็นสิทธิเด็กไปเลยอะ โอเคไหม อ่ะทีนี้มาดูว่าสิทธิเด็กมีทั้งหมดกี่ข้อมีอะไรบ้าง มันเป็นสิทธิที่น้องควรจะรู้นะ เพราะว่าตัวเองอ่ะอยู่ป .ห้า ใช่ไหมประมาณ สิบเอ็ด ปี น้องยังอยู่ในการคุ้มครองในส่วนของที่เป็นสิทธิเด็กอยู่ ถ้าเรารู้ไว้เวลาที่เราถูกละเมิดสิทธิหรือถูกเอารัดเอาเปรียบ เราก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับคนที่ทำเราได้ เข้าใจไหม อ่ะ มาดูอันแรก สิทธิแรก สิทธิเด็กแรกที่น้องจะได้นะคะ คือสิทธิในการมีชีวิตอยู่รอด หรือว่าสิทธิในการมีชีวิตรอด บางหนังสือจะเขียนแค่ว่าสิทธิในการมีชีวิตรอด การมีชีวิตอยู่รอด ก็คือ เป็นสิทธิที่เด็กเนี่ยจะต้องได้รับการความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต โดยเริ่มตั้งแต่อยู่ในพุงแม่ เคยเห็นข่าวที่แบบว่า อ่าอุ๊ยเขียนผิด อ่า ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย ตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์เนี่ย น้องได้รับการคุ้มครองตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ สมมติ ไม่ต้องสมมติหรอก ในข่าวก็ได้ ที่บอกว่า อ่า ผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วทำแท้งเอาลูกไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กที่อยู่ในท้องถึงแม้ยังจะไม่ได้ออกมาเป็นตัวเป็นคนเป็นรูปเป็นร่างต่อให้เป็นแค่ก้อนเลือดนั่นคือหนึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าโดนทำแท้งหรือว่าถูกทำแท้งตั้งใจทำแท้งทำให้แท้งทำให้ผู้หญิงคนนั้นแท้งอะไรอย่างเงี้ยมีความผิดหมดเลยเพราะถือว่า คนได้ฆ่าชีวิตเด็กหนึ่งคนไปถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เกิดออกมาแต่ก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแล้วนึกนึกออกไหมคะอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเกิดมาแล้วถูกทำร้ายร่างกายถูกเอารัดเอาเปรียบถูกพ่อแม่ทุบตีถูกจับไปนั่งขอทานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือการสิทธิ์ในการมีชีวิตรอดน้องต้องมีสิทธิ์ได้มีโอกาสในการใช้ชีวิตมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ปลอดภัย ไม่ว่าผู้ปกครองของน้องจะเป็นใครก็ตาม สอง คือสิทธิ์ในการพัฒนาง่ายๆก็คือการเรียนจำง่ายๆเลย การเรียนเด็กทุกคน อ่าจะต้องเข้าเรียนนะคะอย่างน้อยนะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษาภาคบังคับก็คือป หก น้องจะต้องเรียนให้จบป หก อย่างน้อยป หก ถ้าเรียนไม่จบเป็นยังไง น้องไม่ใช่ผู้ที่บรรลุนิติภาวะน้องยังเป็นเด็กน้องยังจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอยู่ ถ้า น้องเรียนไม่จบป หก คนที่จะถูกดำเนินคดีก็คือ ผู้ปกครองที่ดูแลน้องสมมติว่าน้องอยู่กับยายยายเป็นผู้ปกครอง ยายบอกเรียนแค่ปสามก็พอไม่ต้องเรียนแล้ว ออกจากโรงเรียนถ้ามีการสอบสวนยายมีความผิด นึกออกไหมคะ เพราะถือว่าไปขัดกับสิทธิในการเนี่ยในการพัฒนาในการมีโอกาสในเรื่องของการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองของน้องถ้าไม่ส่งเด็กคนหนึ่งจนจบป หก ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย อาจจะโดนเรียกสอบสวนนะแบบทำไมไม่ให้เด็กเรียนจนจบป หก อะไรเงี้ยค่ะป หก แล้วแนะนำเลยนะ ควรจบป หก นั่นแหละ เพราะว่า อย่างน้อยน้องก็ได้วุฒิการศึกษา มันจะเป็นป หก ม สาม ม หก อย่างน้อยก็ได้ชั้นป หก มา แล้วก็จะเรียนต่อในระดับม สาม สี่ ห้า หก หรือจะไปต่อวิชาชีพก็แล้วแต่ แต่ต้องจบป หก เด็กจะต้องได้รับการพัฒนา จะได้รับการเรียนการศึกษาทุกคน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครบังคับน้องว่า อย่าไปเรียนแล้วเปลืองเงิน เธอแจ้งตำรวจเลย สาม สามคือสิทธิที่ได้รับการคุ้มครอง คุ้มครองใครคุ้มครอง กฎหมายคุ้มครอง นึกออกไหมคะ คนที่คุ้มครองน้องหมายถึงว่ากฎหมายนะ อ่า กฎหมายคุ้มครองน้อง เช่น ถูกแกล้ง เพื่อนแกล้งก็แจ้งความจับได้ ฉันบอกเลย ถูกทิ้ง พ่อแม่เอาลูกไปทิ้งในถังขยะ อ่ะ ถูกทารุณหมายถึงว่าถูกทำร้ายร่างกาย ถูกทุบตี หรือใช้แรงงานเด็ก เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด อ่า เขา เขาเรียกว่าไงอะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังใช้แรงงานไม่ได้นะ จะให้เด็กป ห้า ไปขนอิฐขนทรายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ครูเคยสอนพี่ป ห้า ปีที่แล้ว ปีก่อนนู้นหรือเปล่าไม่รู้แหละ สักปีหนึ่ง ครูสอนเรื่องนี้พอดีเลย สิทธิได้รับการคุ้มครอง พี่ป ห้า บอกว่า ผมโดนใช้แรงงานทุกวันเลย ถามว่าใช้แรงงานยังไง ล้างจาน อย่างนั้นไม่นับเป็นการใช้แรงงานเด็กนะคะลูก เป็นการช่วยเหลืองานบ้าน เธออย่าไปแจ้งความพ่อเธอว่าพ่อเธอแจ้งจ้างให้เธอไปล้างจานอะไรแบบนี้นะ การใช้แรงงานเด็ก เช่น ไปก่อสร้าง เป็นไปทำอะไรก็ตามที่เด็กไม่ควรจะทำอ่ะ เช่น ไปนั่งขอทาน ไปเดินแจกใบปลิว ไม่แบบไม่พาไปเรียนหนังสือ ไปเดินขายดอกไม้ ถ้าเด็กเขาไม่ได้เต็มใจอะนะ หรือว่าอาจจะโดน ขาย โดนค้าประเวณี มีอะไรอีก โดนทำร้ายร่างกาย ใช้แรงงาน อ่า ไปก่อสร้าง ขนอิฐขนปูน เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นการช่วยเหลือ งานบ้านไม่นับเป็นแรงงานเด็กนะคะ ไปล้างจานอย่างเงี้ย หนูไม่ต้องมาแจ้งความจับพ่อหนูนะลูก ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง คุ้มครองตามกฎหมายเลย กฎหมายจะเป็นคนคุ้มครองน้องเอง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ข้อนี้สำคัญ เพราะว่ามันชอบมีละครที่แบบจับเด็กไปนั่งขอทานอะไรเงี้ย แบบนั้นคือผิดนะ ถ้าเธอโดนเพื่อนแกล้ง เพื่อนหยิกเพื่อนตี เพื่อนทำให้บาดเจ็บ สามารถเอาผิดเด็กคนนั้นได้ เด็กคนนั้นเขาก็จะไม่ได้จับเด็กคนนั้นหรอก เขาจะจับผู้ปกครองเด็กคนนั้น นึกออกไหม อ่ะ สุดท้ายรู้สึกว่าจะสุดท้ายแล้ว คือสิทธิ์ในการมีส่วนร่วม ดูคำ ดูคำนี้นะ ส่วนร่วม ส่วนร่วมที่ว่าคือ อ่า การมี มีส่วนในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคมหรือการแสดงออกการแสดงความคิดเห็นที่น้องสามารถทำได้อะนะคะ เช่นชุมชนอาจจะมีแบบโอ้มีงานบุญมีการ อ่าอะไรดีอะ ทำบุญตักบาตรมีการทำประกอบพิธีกรรมทางประเพณีทางศาสนาหรือว่ามีกิจกรรมชุมชนที่ว่าอบต.เขาเป็นคนกำหนดขึ้นมาปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นเก็บขยะอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้แบบ ถึงขนาดที่ว่าน้องไม่สามารถทำได้น้องสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนั้นได้ เข้าร่วมกิจกรรมนั้นได้อย่างอิสระไม่มีการบังคับ แล้วก็สามารถแสดงออกตามความคิดเห็นของตัวเองได้แต่ว่าพิจารณาให้ดีว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมไหมนะคะ และถ้าการเข้าร่วมนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมดีเลย ดีเลยถูกไหม เนี่ยเหมือนในรูปเนี่ยอาจจะมีการประชุมกันในชุมชน อาจจะมีการทำกิจกรรมจัดกิจกรรมร่วมกันในชุมชนมีงานบุญงานประเพณีงานตามศาสนาหรือความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องสามารถเข้าร่วมได้เลยแล้วก็สามารถพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ใหญ่ได้แต่ว่าขอให้มันเป็นไปในทางที่เหมาะสม โอเคนะคะสิทธิเด็กทั้งหมด สี่ข้อนี้จำไว้ให้ดีเลยทั้งตัวเด็กแล้วก็ตัวผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะโดนละเมิดสิทธิโดยโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้เช่นเราถูกใช้ไป อะไรดีขายพวงมาลัย ได้ไหมอ่ะน้องอายุไม่ถึงสิบแปด ไม่ได้นะ น้องจะ บางบางบางคนอาจจะถูกบังคับแบบ ไม่ต้องไปโรงเรียนห้ามเรียนหนังสือเนื่องจากทางบ้านไม่มีเงินแล้วถามว่าได้ไหมไม่ได้ เด็กจะต้องได้เรียนหนังสือ ห้ามน้องไปทำกิจกรรมในชุมชนห้ามไปวัดห้ามไป ร่วมพิธีกรรมทางศาสนาเนื่องจากเธอเป็นเด็กแต่เธออยากไปอ่ะเธอไปได้นะไม่มีสิทธิ์มาบังคับเราถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่อันตรายหรือว่ามันผิดกฎหมายอย่างเงี้ย ใช้น้องไปขายยาบ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น้องทำไม่ได้มันเป็นการละเมิดสิทธิน้องเหมือนกัน ถ้าเราจำได้นะเราสามารถเอาตัวรอดจากการถูกละเมิดสิทธิต่างๆได้ โอเคค่ะ